หาดูยากเด้จ้าพี่น้องจ้าหาดูยากเด้ เพิ่นก็ล่อนไปล่อนมาโอ้ย เหมือนกับ บ่มีหยังดอกจ้าพี่น้อง ยายตึงพาเบิ่งนกนางแอ่นบิน นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าแนมทันบ่จ้า แนมทันบ่น้องนกเพิ่นบินโอ้ยล่อนไปล่อนมา ทุกที่เลยมีแต่เฉพาะไฮ่นี่จ้ะพี่น้องส่งงานให้ AI เพิ่นเนาะ พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้อง ยายตึงพาเบิ่งนกนางแอ่นบิน นี่แหละจ้ะพี่น้อง น้ำไหลเข้านา ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปดจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปดดีก็บ่เห็นหลายปานนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ปกติร้อยจ้ะพี่น้องก็บินไปบินมาอยู่นั่นจ้ะ โอ้ แล้วพี่น้องเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อยายตึงนกแซวดำก็มีจ้ะพี่น้องนกแซวดำนกแซวดำก็เอิ้นนกเอี้ยง นกเอี้ยงกินดอกคู่เอ้ยดอกไอ้นั่นแม่จ้ะกินเกสรแข่งขันกันนี่เนาะ ยายตึงก็ขอโทษขออภัยเด้อมือบ่สนิทจ้ะมือบ่สนิท ยายตึงก็เลยอด ให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้จ้ะ <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายตึงก็สิได้ส่งงานให้อ้ายมากนางแอ่น จ้ะ แต่ถามยายตึงว่า บินล่อนเพราะอิหยัง ยายตึงก็ตอบให้พี่น้องบ่ยายตึงบ่เห็นหลายปานนี้เด้พี่น้องจ้ะ อันนี้บินไปบินมาบินไปบินมาอยู่เนี่ยอยู่ประมาณเนี่ย บ่ถึงร้อยก็ยังน้อย หาดูยากเด้จ้ะพี่น้องจ้ะหาดูยากเด้ เพิ่นก็ล่อนไปล่อนมาโอ้ย เหมือนกับร้อยจ้ะพี่น้องก็บินไปบินมาอยู่นั่นจ้ะ โอ้ แล้วพี่น้องเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อยายตึงบ่เห็นหลายปานนี้เด้พี่น้องจ้ะ อันนี้บินไปบินมาบินไปบินมาอยู่เนี่ยอยู่ประมาณเนี่ย บ่ถึงร้อยก็ยังน้อยถูกดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ยายตึงก็บ่รู้ ว่าเพิ่นสิบินหาอิหยัง หาอาหารหรือว่าเพิ่นบินล่อนออกกำลังกายยายตึงก็บ่รู้จ้ะพี่น้องพี่น้อง ที่อยู่ไร่นาอยู่ก็ประมาณจัก เกือบก็คือเสียงอัน ทางน้ำจ้ะพี่น้อง ยายตึงนั่งอยู่นกแซวดำก็มีจ้ะพี่น้องนกแซวดำนกแซวดำก็เอิ้นนกเอี้ยง นกเอี้ยงกินดอกคู่เอ้ยดอกไอ้นั่นแม่จ้ะกินเกสรนางแอ่น จ้ะ แต่ถามยายตึงว่า บินล่อนเพราะอิหยัง ยายตึงก็ตอบให้พี่น้องบ่ ยายตึงบ่เห็นหลายปานนี้เด้พี่น้องจ้า อันนี้บินไปบินมาบินไปบินมาอยู่เนี่ย อยู่ประมาณเนี่ย บ่ถึง100ก็ยังน้อยพี่น้อง ที่อยู่ไฮ่นาอยู่กับประมาณจัก เกือบปอน ดุดกินน้ำหวานเกสรจ้าพี่น้อง นกเอี้ยงดอยนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็อันนกนางแอ่นเพิ่นก็มาถืกดอกเด้อจ้าพี่น้อง ยายตึงก็บ่รู้ ว่าเพิ่นสิบินหาอิหยัง หาอาหารหรือว่าเพิ่นบินล่อนออกกำลังกายยายตึงก็บ่รู้จ้าพี่น้อง ยายตึงเห็นนกนางแอ่น นะจ้ะ เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นนำจ้ะ เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นข้างทางน้ำจ้ะ เดี๋ยวยายตึงให้เบิ่งนำเนาะ น้ำไหลเข้านา ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปดจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปดคัดคอ เป็นประมาณนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยปะดะ เพิ่นบินไปบินมา เนาะพี่น้องเนาะ นกส่งงานให้ AI เพิ่นเนาะ พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ น้ำไหลเข้านา ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปดจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปด ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องทุกคน เสียงจ้อยจ้อยจ้อยนี่ นกแซวดำก็มีจ้ะพี่น้อง นกแซวดำ นกแซวดำเขาเอิ้นนกเอี้ยง นกเอี้ยงกินดอกคูเอ้ย ดอกไอ้นั่นแม่จ้ะ กินเกสร หาดูยากเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ หาดูยากเด้ เพิ่นก็ล่อนไปล่อนมา โอ้ย เหมือนกับยายตึงก็เลยอด ให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้จ้ะ <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายตึงก็สิได้ส่งงานให้อ้ายมาก นกแซวดำก็มีจ้ะพี่น้อง นกแซวดำ นกแซวดำเขาเอิ้นนกเอี้ยง นกเอี้ยงกินดอกคูเอ้ย ดอกไอ้นั่นแม่จ้ะ กินเกสร ดูดกินน้ำหวานเกสรจ้ะพี่น้อง นกเอี้ยงดอยนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็อันนกนางแอ่นเพิ่นก็มาแข่งขันกันนี่เนาะ ยายตึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ มือบ่สนิทจ้ะ มือบ่สนิท ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับไปกลับมา สายนู้นไกลๆ ยายตึงบ่เห็นหลายปานนี้เด้พี่น้องจ้ะ อันนี้บินไปบินมา บินไปบินมาอยู่เนี่ย อยู่ประมาณเนี่ย บ่ถึงร้อยก็ยังน้อย สามสี่ไฮ่นั่นก็บ่มีหลายเท่าไฮ่นี่จ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ จ้า แนมทันบ่จ้า แนมทันบ่ น้องนกเพิ่นบิน โอ้ย ล่อนไปล่อนมา ทุกที่เลย มีแต่เฉพาะไฮ่นี่จ้ะพี่น้อง ส่งงานให้ AI เพิ่นเนาะ พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจข้างทางน้ำจ้ะ เดี๋ยวยายตึงให้เบิ่งนำเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องทุกคน เสียงจ้อยจ้อยจ้อยนี่ล่อน ยายตึงว่าเพิ่นเห็นน้ำหรือเพิ่นเห็นอาหาร ยายตึงก็บ่รู้เนาะ ยายตึงก็ตอบบ่ถูกคือกันหม่องนี้ ยายตึงก็เห็นหลาย บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้อง ยายตึงพาเบิ่งนกนางแอ่นบิน นี่แหละจ้ะพี่น้อง น้ำไหลเข้านา ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปดจ้ะพี่น้อง ท่อหน้าแปด ยายตึงบ่เห็นหลายปานนี้เด้พี่น้องจ้า อันนี้บินไปบินมา บินไปบินมาอยู่เนี่ย อยู่ประมาณเนี่ย บ่ถึงร้อยก็ยังน้อยข้างทางน้ำจ้ะ เดี๋ยวยายตึงให้เบิ่งนำเนาะ นางแอ่นจ้ะ แต่ถามยายตึงว่า บินล่อนเพราะอิหยัง ยายตึงก็ตอบให้พี่น้องบ่ถอน ดูดกินน้ำหวานเกสรจ้ะพี่น้อง นกเอี้ยงดอยนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็อันนกนางแอ่นเพิ่นก็มา นกแซวดำก็มีจ้ะพี่น้อง นกแซวดำ นกแซวดำเขาเอิ้นนกเอี้ยง นกเอี้ยงกินดอกคู เอ้ย ดอกไอ้นั่นแหมจ้ะ กินเกสรพี่น้อง ที่อยู่ไฮ่นาอยู่ก็ประมาณจัก เกือบเขาเบิ่งนำบ่ได้แหมจ้ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะจ้ะ หรือว่าเพิ่นดีใจเห็นน้ำเข้านาบ่พี่น้องจ้า เพิ่นก็เลยพากันมาล่อน ปกติเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ เนี่ยจ้ะ บ่แม่นว่ายายตึงสิมาถ่ายเอาแต่ป่าเขาเด้อจ้ะ ยายตึงตั้งใจว่า อยู่ประมาณนั้นนะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บินกลับไปกลับมา หลายบ่จ้ะ อยู่ประมาณนั้นนะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บินกลับไปกลับมา หลายบ่จ้ะ นกแซวดำก็มีจ้ะพี่น้อง นกแซวดำ นกแซวดำเขาเอิ้นนกเอี้ยง นกเอี้ยงกินดอกคู เอ้ย ดอกไอ้นั่นแหมจ้ะ กินเกสร ยายตึงก็เลยอดให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้จ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ยายตึงก็สิได้ส่งงานให้อ้ายมาก ก็คือเสียงอันทางน้ำจ้ะพี่น้อง ยายตึงนั่งอยู่ดีก็บ่เห็นหลายปานนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ปกติร้อยจ้ะพี่น้อง ก็บินไปบินมาอยู่นั่นจ้ะ โอ้ แล้วพี่น้องเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อ ยายตึงจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับไปกลับมา สายนู้นไกลๆ สามสี่ไฮ่นั่นก็บ่มีหลายเท่าไฮ่นี่จ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ หาดูยากเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หาดูยากเด้ เพิ่นก็ล่อนไปล่อนมา โอ้ย เหมือนกับยายตึงก็เลยอดให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้จ้ะ <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ยายตึงก็สิได้ส่งงานให้อ้ายมาก คัดคอ